รีวิว Airpods Max หูฟังราคา 19,900 บาท ดูซิว่าเสียงจะดีแค่ไหน เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับ ในที่สุดผมก็ไปหาหูฟัง Airpods Max มารีวิวให้คุณผู้ชมฟังจนได้นะครับ หลายคนน่าจะรีวิวกันไปก่อนหน้านี้แล้ว อันนั้นคือเขาลงทุนนะเขาใช้ทุนทรัพย์ซื้อมาเลย ส่วนผมนี่พูดตามตรงเลยนะครับ 19,900 บาทหาซื้อไม่ได้ ต้องไปซื้อเครื่องหิ้ว เครื่องหิ้วเนี่ย 25,000 บางอันก็ 20,000 ปลายไม่ไหวจริงๆครับ ไม่กล้าที่จะซื้อมารีวิวนะครับ แล้วก็ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะซื้อมาใช้อยู่แล้วนะผมก็เลยรอจนกว่าผมจะยืมคนอื่นได้ ในที่สุดก็มีคนใจดีให้ยืมมารีวิวนะครับ ร้านที่ให้ยืมมาก็คือร้านจาเบนไทยแลนด์นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณณภัทรด้วยนะครับ เจ้าของร้านนะครับ ให้ยืมหูฟัง Airpods Max ตัวนี้มา ใครอยากซื้อ Airpods Max นะครับ ไปซื้อที่จาเบนไทยแลนด์ได้ด้วย เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะ นี่เจ๋งเลยนะครับ รีวิว Airpods Max เนี่ยตัวนี้นะครับ ผมจะพูดเป็นฉากๆให้คุณผู้ชมเข้าใจเลย เพราะว่าไปดูคลิปหลายคนรีวิวมาแล้ว หลายคนบอกว่าเสียงดีอ่ะชอบเสียงดีถือว่าดีเลยทีเดียวคำว่าเสียงดีเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอครับคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับผมดูผมยังไม่เข้าใจเลยมันดียังไงผมยังอยากรู้เลยเวลารีวิวหูฟังเนี่ยความยากก็คือการที่เราจะอธิบายว่าหูฟังตัวนั้นมีลักษณะเสียงเป็นแบบไหนคำว่าดีคือดีอะไรมันมีดีเล็กดีน้อยมีดีแหลมดีกลางดีต่ำมีมวลมีเบสมีพุ่งมีระยะมีมิติโอ้โหมันมีหลากหลายชนิดมากในความดีเหล่านั้นเราต้องอธิบายได้ถ้าคนอื่นอธิบายได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรวันนี้มันอยู่ตรงหน้าผมแล้วคุณผู้ชมสบายใจได้อยู่กับผมผมอธิบายได้แน่นอนทุกๆเรื่องเลยเรื่องน้ำหนักเรื่องวัสดุนะเดี๋ยวเรามาว่ากันเป็นฉากๆเลยแต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะว่ามันเป็นหูฟังยืมผมต้องทนุถนอมมันหน่อยนะมาแกะกล่องกัน
Okay.
เปิดกล่องออกมาครับนี่คือ Airpods Max สี Space Gray นะฮะแต่สะท้อนฉากหลังเล็กน้อยเป็นสีน้ำตาลอย่าเข้าใจผิดนะไม่มีนะ Airpods Max สีน้ำตาลสี Space Gray สีดำนี่โอ้ยมาแล้วครับ ชุดชั้นในวาโก้ที่เราต้องการ <laughs> เหมือนจริงๆเหมือนจริงๆโอ้ยของยืมครับคุณผู้ชมต้องทนุถนอมหน่อยนะฮะผมจะแกะออกมาโดยที่ไม่เอาไอ้ตัวกระเป๋านี้ให้มันหลุดล่อนออกมานะผมจะไม่เอาอย่างอื่นออกมาผมจะค่อยๆดึงออกมาแบบนี้นี่แล้วก็คงสภาพอันนี้ไว้เหมือนเดิมแล้วเราก็จะมาแกะอันนี้ออกนะครับนี่เขามีตัวครอบให้แบบนี้ออกมาเรียบร้อยครับ นี่คือรูปทรงของ Airpods Max สี Space Gray เป็นแบบนี้เลยสวยงามมากๆ นี่ตรงนี้เป็นผ้าตาข่ายนะฮะเหมือนเก้าอี้ ergonomic เก้าอี้แบบนั่งแล้วไม่ปวดหลัง แล้วก็ตรงนี้เป็นฟองน้ำ cup ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบบผ้าตาข่ายเหมือนกันนะครับ เป็นวัสดุคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็ดูดเป็นแม่เหล็ก ดึงเข้าดึงออกแบบนี้ได้เปลี่ยนสีได้ไปสั่งเพิ่มได้ 2,000 กว่าบาทนี่นะฮะแล้วข้างในนี้ก็เป็น driver แบบทั้งตัวเลยตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของ AirPods Max กันครับรีวิวตัวนี้จะไม่เหมือนกับรีวิวปกติที่ผมเคยทำนะครับเนื่องจากมีคนรีวิวกันไปเยอะแล้วกับ AirPods Max เพราะฉะนั้นสเปคหรือรายละเอียดข้อมูลต่างๆของหูฟังนะครับคุณผู้ชมสามารถไปหาดูได้จากคลิปที่คนอื่นรีวิวไว้นะครับผมจะได้ไม่ต้องพูดให้มันเสียเวลา ผมเข้าเรื่องเลยที่เขาเป็นประเด็นกันมากที่สุดนะครับที่หลายคนพูดถึงกันมากที่สุดก็คือ AirPods Max มันหนักเขาบอกว่าน้ำหนัก 300 กว่ากรัมของมันเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา บางคนก็รีวิวบางคนแบบคอแข็งแรงหน่อย ก็บอกว่าไม่มีปัญหาหนักนิดนึงแต่ไม่ได้มากไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอ่ะวันนี้กระจ่างแจ้งครับมาอยู่ในคอผมรู้เรื่องแน่นอน อันดับแรกผมใส่ท่านี้ก่อนเลยนะครับหูฟังปกติถ้าเราจะเหน็บคอเราก็ใส่แบบนี้ใช่ไหมครับผมพูดเลยคุณผู้ชมใส่แบบนี้เหมือนมีคนมาบีบคออยู่ตลอดเวลา บีบคือไอ้สปริงตรงเนี้ยมันแข็งนะแล้วมันก็บีบแล้วน้ำหนักก็มีมันเหมือนบีบแล้วออกแรงสักประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะคือไม่ได้บีบให้ตายอ่ะแต่บีบอยู่ตลอดเวลาลองนึกภาพดูถ้าคนมีคนเดินบีบคอคุณตลอดเวลาแค่เพื่อนเกาะไหล่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเรายังรำคาญเรายังรู้สึกหน่วงเลยใช่ไหมฮะเนี่ยมันบีบคอตลอดเวลา ต่อไปคือเรื่องของการสวมใส่น้ำหนัก300กว่ากรัมมีปัญหาในการสวมใส่ไหมใส่แล้วรู้สึกยังไงอ้าวมาอันดับแรกนะไอ้ฟองน้ำนิ่มๆข้างบนเนี่ยอันนี้ดีจริง support ดีจริงนะครับใส่สบายหนักไหมเหรอคนอื่นอาจจะอธิบายความหนักได้ไม่เข้าใจแหมคลิปนี้ไม่รู้เป็นไรขิงเหลือเกินแต่ผมจะพูดสั้นๆแล้วคุณผู้ชมเข้าใจเลยใส่หูฟัง AirPods Max ใส่แล้วเหมือนใส่หมวกกันน็อกอะความรู้สึกแบบนั้นเลยครับเหมือนคุณใส่หมวกกันน็อกคือน้ำหนักมันเนี่ยเยอะพอๆกับหมวกกันน็อกเลยแล้วเวลาเราหันซ้ายหันขวามันจะมีโมเมนตัมค้างอยู่เล็กน้อยรู้สึกว่ามันเหวี่ยงเวียงนิดๆใส่อยู่เฉยๆก็หนักยิ่งก้มหัวเนี่ยยิ่งรู้สึกเลยว่ามันหน่วงและมันหนักมากขึ้นก็จะทำให้รู้สึกว่าใครที่มีคอที่ไม่แข็งแรงหรือมีภาวะปวดคอกระดูกคอเส้นพลิกเส้นอะไรอยู่นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักของมันอย่างแน่นอนนะครับจะต้องมีปัญหาแน่ๆต่อไปก็เป็นเรื่องของคุณภาพเสียง อธิบายในนี้นิดนึงก่อนนะครับคุณพัฒจาเบนนะครับเล่าให้ฟังว่านักฟังเพลงนักทดสอบหูฟังในระดับเมืองนอกนะหลายๆคนเนี่ยเขาฟังหูฟัง AirPods Max ตัวนี้แล้วเขาบอกว่ามันเป็นหูฟังที่ให้คำจำกัดความยากมากถามว่ามันดีไหมมันดีแต่มันก็ดีแบบไม่สุดคือเขาอธิบายว่าหูฟังในโลกนี้มีแค่2ชนิดหนึ่งคือ Lo-Fi กับ Hi-Fi Hi-Fi คือหูฟังแบบแพงๆเลยเป็นแบบต่อสายฟังเพลงแบบซีเรียสเลยหูฟังระดับ 70,000 80,000 บาทเป็นแสนเป็นล้านขึ้นไป อันนั้นคือหูฟังแบบ Hi-Fi ส่วนหูฟังแบบ Lo-Fi ก็คือหูฟัง wireless ไร้สาย เป็นหูฟังแบบระดับราคา 20,000 ลงมา ต่ำกว่า 20,000 ลงมา คือเกรดที่เราฟังกันอยู่ อย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่า Lo-Fi อันนี้คือฝรั่งเขาพูดนะ ผมไม่ได้มาพูดนะ เดี๋ยวหาว่าแหมพี่หลามดูถูกคนเหลือเกินหูฟังอันละ 4-5 พันเรียก Lo-Fi เขาบัญญัติมานะก่อนที่จะ ตำหนิผมเนี่ยฟังเหตุผลก่อนเขาบัญญัติมาว่ามันเป็น Lo-Fi ทีนี้นักวิจารณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าหูฟัง AirPods Max ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Mid-Fi มันสร้างขึ้นมาใหม่เลยมันเป็นระดับใหม่ขึ้นมาอยู่ดีๆก็สูงกว่า Lo-Fi แล้วก็ขึ้นมาถึง Mid-Fi แต่ก็ไปไม่ถึง Hi-Fi แน่ฟังแล้วอยากลองฟังจริงไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วฟังกันเลยครับมาฟังเสียงสดๆกันแล้วผมจะอธิบายเป็นฉากๆให้คุณฟังว่าลักษณะเสียงมันเป็นยังไงมันดีแค่ไหนมา เอาละครับคุณผู้ชมผมฟังเรียบร้อยนะครับอันดับแรกนะครับขออนุญาตชมไอ้ Digital Crown ตัวนี้ก่อนนะครับเป็นปุ่มปรับ volume คือหูฟังตัวอื่นๆทุกตัวที่เคยมีมานะครับระบบปรับเสียงไม่ดีเท่าตัวนี้เลยเพราะตัวนี้มันเป็น Digital Crown มันเป็นปุ่มเหมือนเม็ดมะยมแล้วมันหมุนได้ละเอียดมากครับมันสามารถปรับ volume แบบเบาลงนิดนึงได้นะครับหรือดังขึ้นนิดนึงได้แต่เดิมเนี่ยถ้าเราปรับบนหูฟังตัวอื่นเนี่ยมันต้องปรับเป็น step หมดนะฮะมันก็จะขยับจากจุดนี้มาจุดนี้เลยมันแบบครึ่งๆไม่ได้อะนิดเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะไอเนี้ยมันแต่งละเอียดได้มันเป็นหูฟังที่ต้องการฟังระดับเสียงเท่าไหนก็ได้เท่านั้นเลยอันนี้คือข้อดีอย่างแรกเลยนะผมชอบส่วนเรื่องเสียง
Okay.
AirPods Max เนี่ยเสียงเหมือน AirPods Pro เลย <laughs> อันนี้จากใจเลยนะผมไม่ได้มีอคติอะไรกับหูฟังตัวนี้นะแต่คือสไตล์เสียงอะเหมือน AirPods Pro เลยเพียงแต่ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปิดมากกว่ามี driver ที่มีขนาดใหญ่มากกว่าเพราะฉะนั้นสนามเสียงมันใหญ่กว่าแต่สไตล์เสียงเป็นเหมือน Apple ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ AirPods ยัน AirPods Pro ทุกอย่างมาแบบกลางๆหมดครับไม่ว่าจะเป็นกลางแหลมต่ำมาแบบกลางๆจะพูดว่าน้อยก็ไม่ได้มีพอมีเยอะไหมไม่เยอะแน่นไหมไม่แน่น น้อยไปไหมขาดไหมไม่ขาดพอดีพอดีมาแบบกลางๆมาแบบจุ่มๆ <laughs> ใช้คำว่าจุ่มๆอ่ะนะเสียงแหลมแหลมดีไหมแหลมดีครับแหลมสดใสแต่ถามว่าแหลมกว่านี้เคยฟังไหมเคยฟังกระจ่างกว่านี้เคยฟังไหมเคยมีไม่ถึงกับแหลมแบบใสแบบสะอาดกุ้งกลิ้งเสียงกลางลอยเด่นเลยอันนี้เป็น action ของเขาเลยเป็นสไตล์ของเขาเลยคือเสียงร้องเลยลอยเข้ามาเลยนะครับน้ำเสียงเนี่ยแม้กระทั่งแบบปลายเสียงแบบเราพูดสอเสือเงี้ยสอเสือมีซิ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 หรือจังหวะเม้มปากอะไรเงี้ยถ้อยคำของเสียงร้องจะมาแบบนั้นเลยเป็นเสียงกลางที่เด่นมากเสียงเบสมาครับลงต่ำไหมต่ำแหละแต่ไม่ต่ำสุดนะฮะรู้สึกได้เลยว่าไม่ได้ลึกสุดใจหูฟังที่เคยลึกกว่านี้ผมเคยได้ยินมาแล้วเบสมวลเป็นยังไงมวลดีไหมมวลก็มีนะรู้สึกได้คือตึมรู้สึกได้แต่ก็ไม่ได้แน่นถามว่าตึบไหมก็ไม่ได้ตึบกลางๆผมถึงใช้คำว่ามันเหมือน AirPods Pro ที่เล่นใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงเห็นภาพเลยนะฮะถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าสไตล์เสียงของ AirPods Max เป็นยังไงถ้าคุณเคยฟัง AirPods Pro หรือ AirPods คุณจะนึกภาพออกเลยมันคือ AirPods Pro ที่เล่นใหญ่มากขึ้นครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นกระหึ่มมากขึ้นแต่ก็ไม่แน่นแหลมก็แหลมไม่สุดกลางดีพุ่งแต่ก็ไม่ได้กรุ้งกริ้งสักขนาดนั้นเบสมีแบบให้พูดได้ว่าไม่ถึงกับไม่มี <laughs> นี่เลยนี่คือ character ของเขาเลยผมเข้าใจนักวิจารณ์เพลงแล้วที่เขาพูดว่ามันก็ไม่ได้ดีแบบระดับไฮไฟแล้วมันก็ดีกว่าระดับ lo-fi ทั่วไปคือโอเคถ้าเทียบกับหูฟังราคาหมื่นกว่าบาทในท้องตลาดตัวนี้อาจจะกินได้ครับเพราะว่าซุ้มเสียงของเขาเนี่ยมันมาครบทุกย่านมากกว่าแล้วมันกลมกล่อมมันพอดีไม่มีอะไรขาดไม่มีอะไรเกินเลยคือมันสมดุลมากๆถ้าคนที่ฟังเพลงไม่ได้เป็นนักฟังโดยเฉพาะไม่ได้จับผิดเป็นคนแบบใช้งานทั่วไปเวลาใช้งานหูฟังตัวนี้ก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนคนที่ทุกคนรีวิวอ่ะ ก็ดีคือดีอ่ะดีจนไม่รู้จะบอกว่ามันไม่ดียังไงดีจนไม่รู้สึกว่ามันไม่ดีตรงไหน ถ้าคนฟังเพลงแบบเรื่อยๆหรือคนไม่ได้คิดอะไรกับเรื่องของการฟังเพลงนะครับจะรู้สึกเฉยๆกับตัวนี้คือมันดีพอที่จะอยู่กับเราโดยที่เราไม่ตะกิดตะขวงใจนี่คือความดีของมันครับเปรียบเทียบเหมือนกับเราไปกินก๋วยเตี๋ยวครับคือต่อให้คุณเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวรสไหนก็ตามแต่นะบางคนอาจจะชอบหวานจัดเค็มจัดรสจัดเผ็ดจัดจ้านอะไรอย่างนี้นะฮะแต่มันจะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งอ่ะที่ปรุงออกมาพอดีพอดีนี่คือไม่ได้ถูกใจเรานะแต่พอดีจนเราไม่คิดจะปรุงเพิ่มแล้วเราก็ทานแบบนั้นได้เนี่ยมันเป็นแบบนั้นครับมันเป็นหูฟังที่ไม่ได้เสียงดีด้านใดด้านหนึ่งจนกระทั่งคุณต้องร้องโอ้โหอื้อหือแต่มันดีจนคุณไม่รู้จะติอะไรมัน มันอยู่ในระดับนั้นเลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะผมว่า Apple ทำได้ดีนะแต่ถ้าถามผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในระดับ 19,900 บาทไหมอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมว่า 19,900 บาทควรจะดีกว่านี้อันนี้ไม่น่าคือมันดีกว่าหูฟัง 13,900 นิดเดียว มันควรจะขายราคา 15,900 มากกว่า ถ้ามันราคา 19,900 ผมข้ามไปซื้อหูฟังแบบว่ามียี่ห้อที่เขาทำ 20,000 กว่าบาท 20,000 ต้นๆ 20,000 กลางๆ ผมไปซื้อหูฟังระดับนั้น ผมฟังผมอาจจะได้อรรถรสที่ไปทางใดทางหนึ่งมากกว่าตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นตัวก้ำกึ่งครับ แต่ถ้าเป็น fanboy Apple อยู่แล้วนะครับ คุณซื้อตัวนี้คุณไม่ผิดหวัง ยกเว้นว่าแค่คุณรู้สึกเหมือนใส่หมวกกันน็อกอยู่ตลอดเวลาแค่นั้นเองนะครับ กับมีเจ้ากรรมนายเวรมาบีบคออยู่ตลอดเวลา <laughs> แค่นั้นเลยนะฮะ ความดีงามของมันมีนะฮะในหลาย ๆ ส่วน แล้วก็เรื่องของ noise cancelling นะครับ ผมลองกดดูแล้ว ก็ไม่ได้เงียบแบบโล่งมืด อ่ะ พูดตามตรง Sony WH1000 XM4 ตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่าครับ เงียบกว่า สนิทกว่า อันนี้เนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บกด noise cancelling ดีดนิ้วยังได้ยินอยู่เลย ได้ยินแบบได้ยินอย่างเงี้ย จากเสียงดีดนิ้วอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้โล่งมืด ต่อจากเรื่อง noise cancelling ก็คือเรื่องของไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ในสเปคเขาบอกว่ามีไมโครโฟนเยอะถึง 9 ตัวอยู่ในหูฟังตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเสียงดีพอสมควร ผมทดสอบการโทรศัพท์แล้ว แล้วก็ลองฟังนะฮะ ให้คนพูดผ่านหูฟังตัวนี้ แล้วก็ลองฟังดู มันไม่เหมือนกับ FreeBuds Studio ของหัวเว่ยนะ ตัวนั้นนะเป็นตัวครอบหู ซึ่งตัวนั้นน่ะผมจะพูดได้เลยว่าเป็นหูฟังที่ใช้คุยโทรศัพท์ แล้วเหมือนเอาโทรศัพท์มานาบอย่างเงี้ย เอามาทาบอย่างเงี้ย แล้วเหมือนได้ยินเสียงพูดจากโทรศัพท์จริง ๆ เลย คือคุณภาพมันเดียวกันกับอันนั้นเลย แต่ตัวนี้นะครับไม่เหมือน ตัวนี้เหมือนเราเปิด speakerphone แล้วเราพูดอย่างเงี้ยครับ คือได้ยินเสียงกระจ่างชัดเจน เสียงดังชัดเจนดี แต่เหมือนเสียงอยู่ไกล คือไมโครโฟนเนี่ยมันอาจจะดึงระยะเสียงไม่ได้ แต่เสียงชัดเจนนะ เสียงชัดเจนดีนะครับ แล้วก็คมชัดสว่างสดใส ไม่มีพร่าไม่มีอู้ แต่เหมือนเปิด speakerphone ยิ่งถ้าอยู่ในห้องก้องๆนี้มันก็จะวึ้งๆนิดหนึ่ง นี่คือเสียงไมโครโฟนของตัวนี้เลยนะครับ AirPods Max สำหรับคนที่ใช้ AirPods Max นะครับ แล้วอยากจะมี option เสริมนะครับ ผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Lightning to 3.5 mm Audio Jack นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้เราสามารถฟังเพลงผ่านสายเคเบิลได้ นี่ ตัวสายเนี่ยจะเป็น Lightning ตัวผู้นะครับ และอีกด้านหนึ่งจะเป็น 3.5 มิลลิเมตรแบบตัวผู้ ซึ่งถ้าเรามีพวกแบบเครื่องเล่น player หรือว่าอยากจะฟังเพลงผ่านมือถือที่เป็นแบบผ่านทางสายไม่ได้ผ่านทาง wireless นะครับ อย่างเนี้ยตัวเนี้ยถ้าจะฟังผ่าน iPhone นะครับ ก็จะต้องใช้คู่กับตัวนี้นะฮะ ตัวเขาเรียกอะไรตัวเนี้ยตัวดื้อนะฮะ <laughs> เสียบตัวนี้เข้าไปแล้วก็เสียบเข้า iPhone แล้วก็ฟังได้ มันจะเป็นการฟังผ่านมีสาย ถามว่าเสียงต่างกันยังไง ผมลองฟังดูแล้ว คือมันจะยกระดับของ AirPods Max ขึ้นไปอีก step หนึ่งเลย คือจากที่ผมเคยบอกว่าเสียงทุกอย่างเนี่ยมันมาเหมือนกลางๆ จะมาแบบมา น้อยก็ไม่ใช่จะมามากก็ไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอฟังแบบมีสายผ่านตัวนี้นะฮะกลายเป็นว่ามาเต็มครับเบสเนี่ยจากที่เคยแบบไม่เต็มใจมาคราวนี้ก็เต็มใจมาแบบเต็มตัวนะฮะคือตุ้มมาเลยรู้สึกอยากให้ตึบก็ตึบนะฮะมีเทคนิคนิดนึงไม่ว่าจะเป็นมือถือเครื่องไหนหรือว่า player ตัวไหนก็ตามที่คุณจะฟังผ่านสายเคเบิลตัวนี้นะครับเทคนิคก็คือคุณต้องหมุน volume นะฮะที่ตัว player หรือตัวมือถือไปสักประมาณ 80-90% มือถือบางรุ่นหมุนไป max เลย100เลยแล้วค่อยมาปรับระดับเสียงที่ Digital Crown ของ AirPods Max ตัวนี้จะได้เสียงที่มาเต็มแล้วอิ่มแน่นครบทุกย่านเสียงร้องจากเดิมที่เคยแบบลอยๆมานะมันก็จะมีหางเสียงมีปลายเสียงเยอะขึ้นเสียงแหลมที่เคยแหลมแต่ไม่สุดคือแหลมแบบดีแล้วอ่ะแต่แหลมไม่สุดก็จะใสมากขึ้นอีกหนึ่งระดับเบสก็มามากอีกหนึ่งระดับดีขึ้นเยอะเลยนะครับแต่มีข้อแม้เดียวคือมันมีสายซึ่งหลายคนอาจจะไม่ชอบก็ต้องกลับไปแบบไร้สายแบบเดิมบทสรุปครับ AirPods Max เป็นหูฟัง 19,900 บาทเหมาะสำหรับ Apple Fanboy กับคนที่ฟังเพลงอยู่เป็นประจำพกหูฟังออกนอกบ้านไปกับตัวอยู่เป็นประจำถ้าคุณเป็นคนชอบฟังเพลงขนาดนั้นคุณพกหูฟังตัวนี้ไปด้วยนะครับคุณจะมีความสุขกับมันมากเพราะว่าเสียงมันจะดีกว่าหูฟังตัวละหมื่นกว่าบาทที่คุณเคยสัมผัสมาทั้งหมดนะครับเสียงมันจะดีและถ้าคุณเป็นคนฟังเพลงแบบไม่ใช่นักจับผิดเพลงไม่ใช่นักฟังเครื่องเสียงไม่ได้คนที่มีความต้องการเสียงที่แบบว่าเลิศหรูอลังการมากๆคือคุณเป็นคนธรรมดาที่ต้องการหูฟังที่เสียงดีๆฟังแล้วไม่รู้สึกว่าต้องการอะไรเพิ่มไปกว่านี้อีกคุณจะเหมาะกับหูฟังตัวนี้มากครับถ้างบประมาณไม่มีปัญหากับการซื้อของคุณนะครับแล้วคุณก็จะมีความสุขกับมันเลยแล้วคุณก็จะไม่รู้สึกเลยว่าต้องไปหาหูฟังตัวอื่นที่มันเสียงดีกว่านี้คือมันจะเป็นหูฟังที่อยู่กับคุณได้ชั่วนิรันดร์เลยนี่ใช้คำนี้เลยโอ้โหแต่ถ้าคุณเป็นผมหรือผมไม่ซื้อตัวนี้เพราะว่ามันไม่สุดคือถ้าผมเป็นพวกเล่นหูฟังเป็นคนทดสอบหูฟังเราฟังหูฟังมาเยอะมากเราเคยฟังหูฟังที่ดีกว่านี้ผมจะรู้สึกว่าตัวนี้ไม่ดีหรอกคือถ้าจะลงทุนตัวนี้นะลงทุนมากกว่านี้แล้วไปซื้อหูฟังดีๆดีกว่านี้ให้มันสุดให้มันอิ่มให้มันถึงใจไปเลยจะดีกว่านี่คือความรู้สึกที่ผมถ่ายทอดให้คุณผู้ชมดูทั้งหมดใน AirPods Max ขอบคุณ Jaben Thailand ด้วยนะครับที่ให้ยืมหูฟังครับสวัสดีครับ